อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิทแปดสิบห้านะคะ โอ้ย ลงคลิปไปอย่างไวนะคะ BISON S สี่ นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดกระแสอย่างแรงนะคะ อย่างแรงคือแบบมาไวหมดไวนะคะ อันนี้มาอัปเดตนะคะ ว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ที่ลงไว้ว่ามาอย่างละยี่สิบเนี่ย ตอนนี้เหลืออย่างละห้าแล้วนะคะ ไม่อยากจะบอกนะคะ ตัวนี้นะคะ มาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ จะเป็นความยาวหกฟุตหกท่อนเดียวนะคะ มีมาสาม weight นะคะ เรามาทั้ง spin แล้วก็ bait เนาะอ่าเดี๋ยวหนูจะไล่ weight ให้ดู แต่ที่จับมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย คือจะเป็น weight สิบยี่สิบ ซึ่งเป็น weight ขายดีอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้คันที่แบบไปได้ครอบคลุมหน่อย ไปได้ทุกน่านน้ำหน่อย อ่า ตกกระพงได้ ตกเก๋าได้ ตกชะโดได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเล่น weight สิบยี่สิบกันนะคะ มันเป็น weight เริ่มต้นอ่าแต่ถ้าใครไปสนใจที่แบบเออไปทางสายกระพง ยู แอล กระสูบอ่าไม่ถึงกับ ยู แอล แบบ fast หน่อยนะคะ ก็แนะนำว่าให้เล่น weight หกสิบสองเนี่ยเขามาทั้งหมดสี่ weight นะคะ แต่ weight ขายดีก็จะมีประมาณ หกสิบสอง แปดสิบเจ็ด แล้วก็ สิบ ยี่สิบ นะคะ ความยาวหกฟุตหกท่อนเดียวนะคะ ด้ามทรง pin บอลลิ่งอย่างสวยนะคะ สีนี้โคตรหล่อนะคะ หล่อมากนะคะ receipt เป็น receipt แต่งนะคะ นี่ โคตรหล่อนะคะ ญี่ปุ่นต้องร้องนะ หนูบอกเลยนะคะ คันญี่ปุ่นคันไดวง Daiwa ต้องร้องนะคะ มีร้องนะคะ ความยาวหกฟุตหกท่อนเดียวนะคะ blank เป็น Super X Cross มาจนถึงปลายเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ blank blank เขาเนี่ยให้ตัวได้ดีมาก สปริงตัวดีนะคะ แรงงัดสูงนะคะ แล้วก็ให้ไกด์มาเป็นไกด์ดีมาก เป็น guide SIG นะคะ ดูดีมากมาพร้อมกับซองคันเบ็ดที่แบบโคตรญี่ปุ่นนะคะ โคตรญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือก spin หรือ bait ไกด์ก็ดีจริงๆนะคะ spin ก็ไกด์ใหญ่ ตีไกลแน่นอนนะคะ bait นี่ก็วงไกด์ใหญ่นะคะทำให้ส่งเหยื่อได้ไกลแน่นอนนะคะ อันนี้เรามาเทียบรายละเอียดเก็บแบบรวมๆให้นะคะ ส่วนเรื่อง weight เนี่ยเดี๋ยวหนูพิมพ์ไว้ให้ที่ด้านล่างละกันลูกค้าจะได้เลือกดูได้ว่าเออใช้เหยื่อเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ อยากให้ดูตรงจุดจุดนี้มากเลยนะคะ ตรงด้ามตรงเนี้ยเขาทำลายเซ็นมาสวยมากนะคะ นี่แต่ตัวนี้เคยมีคลิปอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูได้อ่ะมาอัปเดตกันนะคะว่าเหลือ weight หกสิบสอง ความยาวหกฟุตหกท่อนเดียวนะคะ มี weight หกสิบสอง แปดสิบเจ็ด แล้วก็ สิบ ยี่สิบ นะคะ มีทั้ง bait แล้วก็ spinning นะคะ เหลือแค่อย่างละห้าคันสุดท้ายนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งค่าจัดส่ง สองร้อย บาทต่อครั้งนะคะ ใส่ท่อ พี วี ซี ให้อย่างดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันในครั้งเดียวก็บวกเพิ่ม สองร้อย บาทนะคะ แต่หนูขอไม่ควรเกิน สี่ คันนะคะ เพราะว่ามันสูงสุดเท่าที่จะหาท่อใส่ให้ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิน สี่ คันต้องขอคิดค่าส่งเพิ่มนะคะ โอเคนะคะ มีนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยลูกค้าสั่งกันมาเนี่ย เอาเวทแปดสิบเจ็ด สองคัน สิบ ยี่สิบ สองคัน ก็บวกเพิ่มสองร้อยบาทเองเนาะ ประหยัดไปเยอะนะคะ รวมๆกันซื้อนี่แบบครั้งเดียวนี่คุ้มมากเลยนะ ประหยัดไปแปดร้อยได้นะคะ เออประหยัดไปหกร้อยได้ค่าส่งนะคะ ก็หนูให้ราคาพิเศษนะคะ ไม่ต้องบวกเพิ่มอะไร ขอภายในสี่คันนะคะ มันสวยจริงๆ ด้ามจะเป็นทรงพินบอลลิ่ง ซึ่งเป็นด้ามที่แบบ เป็นกระแสของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ให้ตัวดี ตัวนี้เป็นเวทสิบยี่สิบนะคะ ก็เอาง่ายๆว่า งัดเก๋า งัดกระพง อ่า งัดช่อนทะเลได้นะคะ ลูกค้าหนูเอาไปเล่นช่อนทะเลด้วย มันไม่ใช่คัน jig นะ แต่ก็มีคนเอาไปเล่นเป็นงานเหมือนงะเหมือนเป็นคัน jigging มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาส่งรูปให้ดูนะคะ แต่ไม่ทัน ไม่รู้ว่าจะทันได้ส่งลงรูปในนี้ก่อนที่ของจะหมดหรือเปล่านะ โอเคนะคะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยนะจ๊ะ อัปเดตไวๆนะคะ สวัสดีค่ะ